ก็รู้สึกว่าภาพรวมของทีมก็วันนี้ก็ข้อผิดพลาดก็เยอะขึ้นครับตามการแข่งขันก็คือบอลรับเสิร์ฟบอลสกัดกั้นแล้วก็หลายๆอย่างระบบทีมเวิร์ก การรุก ไม่ว่าหลายๆตำแหน่งในการโต้ตอบคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าวันนี้เป็นจุดบอดของเรามากครับในวันนี้ครับ
เพราะว่าเขาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแล้วก็ผมก็คิดว่าเขาน่าจะทำการบ้านมาด้วยในการรู้เลยว่าการรับเราบอดในจุดไหนครับ
ค่ะแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่แข่งนัดแรกมาพอใจมากน้อยแค่ไหน
ถือว่า อันดับที่ 4 ของปีนี้ของสโมสรก็เป็น หลังจากที่เราเคยแข่งมาสโมสรร่วมสโมสรแชมป์เอเชียหลายๆครั้งสองรอบที่ผ่านมาปีนี้ในนามของนครราชสีมาก็ถือว่าอันดับที่ 4 เป็นอันดับที่ดีที่สุดของการแข่งขันสโมสรแชมป์เอเชียที่ผ่านมาน่าจะดีกว่านี้แต่ก็อันดับ 4 ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
ได้อะไรจากแมตช์นี้มั้งคะในส่วนตัวของเรา
ได้กลับไปซ้อมครับแล้วก็พัฒนาตัวเองในการที่เราเจอ รูปแบบการเล่นที่แตกต่างจากในประเทศไทยแล้วก็ ระบบการซ้อมแล้วก็ระบบการเล่นที่มีชั้นเชิงและหนักหน่วงมากขึ้นในการซ้อมครับแล้วก็จะกลับไปพัฒนาทีมเราให้ดีขึ้นครับผมลดจุดผิดพลาดให้น้อยลงครับ ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมา QMC VC นะครับผมแล้วก็แฟนคลับหลายๆท่านที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลแล้วก็ผู้ชมทางบ้านครับก็ สโมสรของเรานครราชสีมา QMC ปีนี้ถือว่าเข้าแข่งขันสโมสรแชมป์เอเชียได้อันดับ 4 ถือว่าอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับ แฟนคลับแล้วก็สำหรับตัวนักกีฬาเองด้วยครับก็ถือว่า วันนี้เราก็สามารถสำเร็จได้ก้าวหนึ่งในเอเชียครับ